หลังจากที่เราตามหามานาน ในที่สุดเราก็เจอ
สวนเห็ด
สวนเห็ดอุดร
เห็นแค่ป้ายนะคะ เราก็จะรู้แล้วว่าคือเห็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่แอ๋วกับพี่โจนะคะซึ่งเป็นเจ้าของสวนเห็ดอุดรนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะพา มาชมวิธีการแล้วก็ขั้นตอนการเพาะเห็ดค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะ
พี่ ค่ะพี่แอ๋วคะอยากจะถามว่าความเป็นมาของธุรกิจของพี่นี่เติบโตมาได้ยังไงคะ
ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่ทำจาก ครอบครัวก็ว่าได้ก็คือ แต่ว่าพี่ก็ได้มีการ รวมกลุ่มกันกับน้องๆ คือน้องโจและน้องแอปแล้วก็กี้อีกคนหนึ่งทั้งหมด4คน บอกว่าจบจากเหมือนกันไหมราชภัฏ
ราชภัฏครับ
อ๋อค่ะ
จบพี่จบคณะอะไรคะ
คณะวิทยาศาสตร์ครับ
อ๋อ
วิทยาศาสตร์
นี่ก็เป็นรุ่นพี่ราชภัฏเหมือนกัน
พี่ก็จบราชภัฏ
นะวิทยาการเดียวกัน
ที่ การจัดการเหมือนกันเป็นท่องเที่ยวนะคะคณะวิทยาการจัดการ
อ๋อค่ะ
แล้วพี่ดำเนินธุรกิจมานี่นานเท่าไหร่แล้วคะกี่ปีแล้ว
อ๋อเฉพาะที่ตั้งสวนเห็ดอุดรเนาะ
ใช่ค่ะ
วันที่23มิถุนา
23 มิถุนายน
54
ปี54อะ
อ๋อ
นี่ครบ2 ปีเศษๆพอดี
แต่
แล้วพี่มี แรงดลบันดาลใจอะไรให้ทำธุรกิจนี้ค่ะ หรือว่าครอบครัวทำอยู่แล้วแล้วต่อยอดนะคะ
ต่อยอดก็ใช่เป็นส่วนหนึ่งก็ อีกส่วนหนึ่งก็
จะ
คือ
มันจะคนละส่วนกันนะ ก็คือครอบครัว
ทำอยู่แล้ว
ทำเห็ดขาย
อ๋อ
ก็คือเพาะเห็ดเป็นธุรกิจครอบครัว นะครับ
คือประมาณว่าขายดอกขายอะไรอยู่แล้วแต่พวกพี่นี่คือมาทำตัวนี้คือส่วนมากจะเป็นการผลิตก้อนเชื้อจำหน่ายโดยเฉพาะ
อืม
ค่ะ
เป็นเน้นส่งออกก้อนอย่างเดียว
ก็คือ ใช่ประมาณว่าต้องแบบ ก็คือการเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็อีกกลุ่มนึงก็คือเป็นกลุ่มแรงงานที่อยู่นี่คือเขาจะได้มีงานทำไม่ต้องไปทำงานที่กรุงเทพ
ค่ะ
ประมาณเนี้ย
แล้วผลิตต่อวันนี้ ผลิตกี่ก้อนคะที่นี่
ค่ะได้เยอะไหมคะ
ก็โดยเฉลี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 3,000 ก้อนต่อวัน
อ๋อ
ก็คือเฉลี่ย
แล้วคนงานนี้ใช้แรงงานกี่คนคะ3,000ก้อนนี้ผลิตต่อวัน
รวมๆก็ประมาณ10คน
10
ก็คือทุกคน คือมีความชำนาญในการเพาะเห็ดอยู่แล้วแต่
ค่ะ
ถ้าคนงานปกติโดยทั่วไปถ้าทำงานใหม่ก็ไม่ถึง
อ๋อ
ก็คือมันอาศัยใช้ฝีมือในการทำด้วยไงความชำนาญ
ค่ะ
คือเป็นคนที่ทำอยู่แล้วแล้วมีความชำนาญอยู่แล้วใช่ไหมคะก็จะทำได้เร็วขึ้นใช่ไหม
ใช่
แล้ววัตถุดิบนี่คือ มันประกอบไปด้วยอะไรคะหัวเชื้อก้อนนี้
หัวเชื้อต้องเอา สำหรับก้อนเห็ดใช่ไหมก้อนเชื้อเห็ดจะมีขี้เลื่อย
ค่ะ เลือก
มีขี้เลื่อยมีรำอ่อน
ค่ะ
มีปูนขาวดีเกลือ
ค่ะ
ภูไม้ แล้วก็ถ้าส่วนผสมอื่นที่เราจะผสมเป็นหัวอาหารเพิ่มให้กับลูกค้านี่ก็จะมีปุ๋ยพวกปุ๋ยพวกน้ำตาล
อ๋อ
เป็นเพิ่มมาได้แต่หลักๆก็คือมีแค่ประมาณ3อย่าง4อย่าง
ค่ะ
คือปูนขาวดีเกลือภูไม้ลำอ่อนแค่นี้
พูดง่ายก็คือจะเป็นสารอาหารกับปุ๋ยรวมกันกับขี้เลื่อยอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
อันนี้คืออาหาร ของเชื้อเห็ด นะครับ
ประมาณว่าคอนเซปต์ของฟาร์มสวนอุดรนี่ก็คือต้องทำให้ก้อนเห็ดที่แบบมีคุณภาพดีและราคาถูกเป็นที่ต้องการของลูกค้า
ถูกและดีค่ะ
ใช่ถูกและดีประมาณนั้น
ค่ะแล้วสำหรับขั้นตอนกรรมวิธีตั้งแต่การเริ่ม ทำการเพาะเห็ดนี่มันเป็นมายังไงคะ
ขั้นตอนการเพาะเห็ดทั้งหมดจะมีทั้งหมด4ขั้นตอน
ค่ะ
ก็จะมีการเลี้ยงเนื้อเยื่อเห็ดแล้วก็การทำหัวเชื้อจากเมล็ดข้าวฟ่างแล้วก็ผลิตก้อนเชื้อเห็ดและขั้นตอนที่4ก็คือการเปิดดอกแต่พี่จะพูด2ขั้นตอนแรกก็คือการเลี้ยงเนื้อเยื่อเห็ดในวุ้นบริสุทธิ์ก็คือวุ้นที่เราประกอบอาหารนี่แหละก็คือจะมาส่วนผสมกับ
ค่ะ ค่ะ
มันฝรั่ง มาต้มใส่กับมันฝรั่งคือต้มเอาน้ำมันฝรั่งแล้วก็ผสมกับวุ้นแล้วก็มาใส่ขวดเชื้ออีก ขวดแบนๆอ่ะขวด
ค่ะ
ต้องมีขวดประกอบด้วยไหมถึงจะเข้าใจ
ขวดแบน ขวดแบนนะฮะ
ค่ะ
เออ ที่จริงต้องมีขวดประกอบนะ
นะ
แล้วก็เอาไปเลือกคัดเลือกสายพันธุ์เห็ดที่ดอกที่สมบูรณ์ที่สุด ประมาณว่าไม่เล็กเกินไปแล้วก็ดอกไม่แก่เกินไป
อืม
ประมาณแบบ ประมาณเท่ากับ ก้นขวดเบียร์ก็ได้สำหรับดอกลักษณะของดอกเห็ดสำหรับเห็ดนางฟ้า
อืม ค่ะ
แล้วก็ฉีกครึ่งแบ่งครึ่งอะตรงกลางเราไปเอาตรงกลางของมันเรียกว่าสปอร์ของเห็ดอะก็ได้
ค่ะ
เอาเนื้อเยื่อเอามาเล็กๆนิดเดียวเอามาตัดใส่กับ ขวดวุ้นบริสุทธิ์เนี่ยก็รออีกประมาณ7วัน เชื้อเห็ดจะเป็นเชื้อเห็ดเส้นใยสีขาวๆจะเดินจนเต็มขวดเชื้อขวด
ค่ะ
ตรงพื้นที่เป็นวุ้นอ่ะจะเดินเป็นสีขาวหมดเลย
ค่ะ อ๋อ
จากนั้นก็ พอได้หัวเชื้อตรงนี้แล้วใช่ไหมเราก็จะมาทำ หัวเชื้อจาก เมล็ดข้าวฟ่างเป็นขวด
โฆษณา
โซดา
อ๋อ
แล้วก็มีการแช่เมล็ดข้าวฟ่าง1 วัน แล้วก็มาต้มให้เม็ดแบบ สุกนิดนึง แล้วก็มาบรรจุใส่ขวดแล้วก็เป็นนึ่งฆ่าเชื้อ ประมาณ1 ชั่วโมง โดยประมาณนะคะ
ค่ะ
เราต้องดูจากอุณหภูมิที่วัดได้ ประมาณน่าจะ100 องศา
100 องศา
100 ถึง 120การนึ่งขวดเชื้อ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็รอให้ขวดเย็นแล้วก็เอาหัวเชื้อที่เราเตรียมไว้ไอ้แรกๆนะที่เป็นวุ้นนะวุ้นเรียกว่าวุ้น PDA
อ๋อ
แล้วก็มาตัดใส่ขวดเชื้อ มาตัดใส่ขวดเมล็ดข้าวฟ่างจะเป็นขวดเชื้อเป็นหัวเชื้อเห็ด ก็ใช้เวลาในการ เดินของเส้นใยเห็ดจะเดินอยู่ประมาณ7 วันเชื้อจะเต็มขวดพอดี
อืม
พร้อมที่จะหยอดลง ใส่ก้อนเห็ด
อ๋อ
ก็จะเป็นขั้นตอนการผลิตก้อน เราจะมาเตรียมส่วนผสมในการทำก้อนเห็ดนะคะ ก็จะมี ขี้เลื่อย ไม้ยางพาราหรือว่าจะเป็นถ้าแถวบ้านเราก็ได้ไม้อะไรนะไม้เนื้ออ่อนนะได้หมดเลยไม้มะม่วงหรือไม้ศึกษา ก็ได้ มีขี้เลื่อยแล้วก็มีปูนขาว ใช้ฆ่าเชื้อรา พวกราเขียวราส้มราอะไรเนี่ย แล้วก็มียิปซัมสำหรับเห็ดขอนขาวจะใช้ยิปซัมด้วย พี่ไม่ได้บอกตั้งแต่แรกว่า ถ้าเป็นเห็ดขอนจะเพิ่มมาอีกตัวนึงก็คือยิปซัม ถ้าเป็นเห็ดนางฟ้าเราไม่ต้องใส่ก็ได้ไม่จำเป็นต้องใส่
ต่างกันตัวนี้ครับ
ใช่ แล้วก็จะมีภูไม้ก็เป็นปุ๋ยภูไม้ซัลเฟต
ภูไม้นะไม่ใช่ภูไม้นะครับไม่ได้พูดผิดนะ ดีเกลือ
อะไรพี่โจดีเกลือ
นะครับแล้วก็มีลำอ่อน
ช่วยในการ
อืม
เส้นใยเห็ดสวยงาม แล้วก็มีลำอ่อน ลำไม่อ่อนมากก็ได้กลางๆลำข้าวกล้องอ่ะจะดีมากเลย
แค่นี้เนาะ
ครับแล้วก็
นะครับจากนั้นเราก็ส่วนผสมทุกอย่างจะโรยลงบนกองขี้เลื่อย
อันนี้คือโรยแล้ว
นะครับ จากนั้นนะครับ
หน้า หนาวหน้าร้อนอ่ะเราต้องเพิ่มน้ำมีน้ำออกถ้ามีน้ำออกแสดงตามง่ามมือแสดงว่ามันเปียกใช้ไม่ได้ ถ้ามันแบบแห้งเกินไปจนแบบกระจายตัวกันก็ไม่ได้ก็ต้องเพิ่มน้ำอีก เนี่ยถ้าอยู่ประมาณนี้จะพอดีคือกำแล้วไม่มีน้ำออกแต่เป็นก้อนนิดนึง ถือว่าใช้ได้ ถูกไหมคะ
อืม
ถุงก็ขนาดอยู่ประมาณ6 ครึ่งคูณ 12เป็นถุงที่ทนความร้อนนะบรรจุถุงก็ ประมาณนี้ค่ะ ก็คือไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไป ถ้าสมมติเรากระแทกเราก็จะอยู่ประมาณนี้
เนี่ยครับก็เป็นพันๆก้อน
อยู่ประมาณ8ขีดถึง9ขีด ถ้าสมมติว่าเราเกาะได้ประมาณนี้ ถ้ามันได้ประมาณโลขีดโลนึงแสดงว่า ความชื้นในขี้เลื่อยเยอะเกินไป ก็อาจจะทำให้เห็ดที่ได้ อาจจะก้อนเห็ดอาจจะเปียก แล้วก็เชื้อเห็ดเดินไม่ดี
พอเสร็จปุ๊บก็
เอาไป
สวม
ไม่เข้าเครื่องอัดก่อน
อันนี้ก่อน
ที่คิดค้นขึ้นเอง
อืม
แต่ก่อนมันจะเป็นเครื่อง มันจะเป็นใช้ไม่ใช่เครื่อง ต้องใช้ว่าใช้มือทุบ กระแทกกระแทกก็ได้เหมือนกัน แต่เนี่ยเราจะมีเครื่องอัดก้อน มันถึงจะได้
อ๋อ
ขนาดก็จะอยู่ประมาณนี้
เครื่องนี้คิดค้นขึ้นเองเลย
ที่ฟาร์มทำเอง
อ๋อฟาร์มทำขึ้นเอง
ถ้าสั่งซื้อก็ประมาณเครื่องละตัวนี้เครื่องประมาณ 22,000
อ๋อ
แต่พี่ยังไม่ได้จดลิขสิทธิ์เลย ปลอกคอพลาสติก เวลาสวมปลอกคอไม่ใช่ว่าสวมแล้วก็ทับลงได้เลยนะคะ ต้องมีการดึงให้แน่น
อืม
เพื่อที่จะว่าเวลาเราไปเปิดดอก ถ้าเราทำไม่แน่น พวกแมลงอะไรมันก็จะเจาะเข้าไปง่าย แล้วก็ช่วงที่เก็บดอกเห็ด หน้าเห็ดจะได้ไม่แตก ขี้เลือดจะได้ไม่แตก จะทำให้สร้างเส้นใยลำบาก เนี่ยจะดึงแล้วก็พับ ดึงให้แน่นแล้วก็พับ ดึงดึงแล้วก็พับลง ก็จะรัดยาง ก็อยู่ประมาณนี้ นี่เป็นก้อนเห็ดแล้ว
อ๋อค่ะ
เราจับดูตรงนี้ ถ้ารู้ว่าแน่นไม่แน่นเราจับดูตรงนี้ คอขวดจะขยับไม่ค่อยได้
โอ้ค่ะ
ก็คือประมาณนี้จะโอเค กองหนึ่งได้อยู่ประมาณ 12 ก้อน พาเลทหนึ่งมีประมาณ 500 ก้อน แล้วก็ลำเลียงมาใส่เตา นี่คือเตาหนึ่งขนาดใหญ่ไหม
ก็ประมาณ
อบผิวได้เนี่ยอบซาวน่าได้เลย
3,500 ก้อน
เวลาที่เปิดเตาใหม่ดึงก้อนเห็ดมาหมดเลยเข้าไปอบซาวน่าได้เลย
อันนี้เราก็ออกแบบเองไม่มีขายไม่มีขาย
ออกแบบเองค่ะไม่มีขายไม่มีขายในท้องตลาด
ไม่มีขายใช่ไหมคะ
แม้กระทั่งตัว boiler ก็ออกแบบเอง
อ๋อถือว่าเป็น
เพราะว่าที่อย่างที่บอกว่าน้องชายที่บอกว่าอีกคนหนึ่งพี่แอฟพี่อดิศักดิ์ที่ตอนนั้นที่ให้สัมภาษณ์
ค่ะ
ค่ะ
แกจบวิศวะมาวิศวะเครื่องกลโดย้เฉพาะเลย
โอ ค่ะ
ประมาณว่าเครื่องจักรทุกอย่างนี้โอเค ออกแบบได้
ครับ
ปอนเราไปอบซาวน่ากัน
เราก็จะ
<laughs> เราไปเราไป
อัดก้อนเชื้อแบบนี้ครับเป็นตั้งแบบนี้ครับ
เราไปเป็นคน
อัดเข้าไปให้เต็มเต็มแล้วก็ปิดฝา แล้วก็จุดไฟ ก็จะมีมิเตอร์วัดตรงนี้ครับ
มาดูตรงนี้
จะรู้ว่าอุณหภูมิเนี่ยถ้าเกิน 90 ปุ๊บก็จับเวลา 90 ถึง 100เนี่ยครับ100ก็จับเวลา 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง
ก็แล้วแต่เห็ดค่ะการจับเวลานึ่งนี่แล้วแต่เห็ดถ้าเป็นเห็ดนางฟ้าก็จะนึ่งนานนิดนึงเพราะเวลาฝนตกนี่เรียบร้อยเลยทำเห็ดไม่ได้ต้องแก๊สอย่างเดียวถ้าใครอยากทำธุรกิจต้องถ้าไปสั่งซื้อข้างนอกพี่บอกว่าลูกหนึ่งประมาณ 300,000
อื้อหือ
2 ถึง 3 แสน เพราะมันเป็นขนาดใหญ่เราสามารถนึ่งก้อนเห็ดได้เยอะ ไอตัวอัดได้เยอะอัดไอได้เยอะ เป็นห้อง เสียเชื้อ ต้อง มีก้อนเห็ดประมาณ 3,500 ก้อนที่อยู่ในห้องนี้
แอลกอฮอล์เลย
หนึ่งตรงนี้ตะเกียงก็มีหลักโจมากแอลกอฮอล์ล้างแผลนี่แหละค่ะฆ่าเชื้อต้องฉีดอย่างนี้ทุกครั้งใส่มือ
อ๋อ ฉีดตาม
ใช่
ร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณ ร่างกายไม่ต้องฉีดค่ะร่างกายอาบน้ำต้องอาบน้ำอยู่แล้วใช่
ตามมือ
สำหรับการหยอดเชื้อขั้นตอนอันนี้หยอดแล้วเหลือฝั่งนี้สองเกาะสองลัง เปิดจุกแล้วก็ลนขวด ฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่ง การหยอดเชื้อต้องเร็วนะคะนิดนึง ต้องปิดเร็วๆเพราะว่า เดี๋ยวเชื้อราจะเข้าไปปลอมปนได้ง่าย ช่วงถ้าพวกพี่หยอดกันประมาณ3คนใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเห็ด 3,000 ต้องเสร็จ 3,000 ก้อน
อ๋อ เร็วแล้วต้องชำนาญใช่ไหมคะ
ประมาณนี้ ใช่ ถ้าปิดเสร็จต้องลนแล้วก็ปิด เดี๋ยว <laughs> ขอสำลีหน่อยไปปิดมัน นั่นแหละมาเลย ต้องปิดคืนลนขวดแล้วก็ต้องปิด
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณพี่แอ๋วแล้วก็พี่โจนะคะที่มาให้ความรู้
ครับ
เกี่ยวกับขั้นตอนแล้วก็วิธีการเพาะเห็ดในวันนี้นะคะและพวกเรานะคะก็มีของที่ระลึกนะคะมามอบให้กับพี่โจนะคะแล้วก็พี่แอ๋วค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ชมสื่อของเราในวันนี้นะคะพวกเราก็หวังว่าสื่อที่เราทำในวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่ชมนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ที่เดี๋ยวจะเปิดให้หลังจากที่ตามหามานานหลังจากที่หลงหน้าหลงหลังกุมสมบัติ เดินมาตามหามานานเดินมาในที่สุดเราก็มาเจอ เห็ดนะคะ
ต้องฉีดอย่างนี้ทุกครั้งใส่มือ
ฉีดตาม
ใช่
ร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณ ร่างกายไม่ต้องฉีดค่ะร่างกายอาบน้ำต้องอาบน้ำอยู่แล้วใช่